ใครกำลังมองหาเหรียญแมว ต้อง Easy Card ง่าย สะดวก รวดเร็ว แถมยังใช้แค่เลข UID ที่สำคัญถูกสุดๆ สามารถกดที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลย
สวัสดีครับ LuckyM มาถึงตัวที่ 4 กันแล้วในวันนี้ที่ผมจะพาไปฟาร์มที่ map ใหม่คือ map Equate วันนี้ผมก็จะพาไปที่ Time Graden อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่ 3 ของ Time Graden แล้วด้วย ก่อนหน้านี้ผมเคยมีพาไปตัวที่ยากที่สุดใน map นี้ไปแล้ว วันนี้ก็จะพามาตัวที่ง่ายที่สุดละกัน ก็คือตัว Doll Demon นั่นเอง ผมมีฟาร์ม Pansy ไปแล้ว สิงโต สีฟ้าไปแล้วนะครับ ก็มาถึงคิวของ Doll Demon กันบ้าง มาดูรายละเอียด HP 588,000 Level 161 เผ่าพันธุ์ Demi Human ขนาดเล็กแล้วก็เป็นธาตุลม โอ้โห ตัวนี้ยิงได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเราใส่ขนาดเล็ก 2 ใบก็ได้ เลือดก็น้อยกว่าคนอื่นๆ อีกทั้งเนี่ยยังเป็นธาตุลมนะครับ เราก็สามารถใช้ดินในการยิง แล้วบอกเลยว่า ตัวนี้เนี่ยเกิดใกล้ๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันละกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ มาดูของกันก่อน ก็จะมีบูปินนะครับ บูปินอันนี้เป็นอันดับแรกๆเลยที่เขาทำกัน เพราะว่ามัน ไม่ต้องใช้ขยะบอสใหม่เลย แล้วก็มีการ์ดนะครับ Doll Demon หินดาวลาตี ตอนนี้ก็ขายออกด้วยนะใครเก็บไว้นะครับ ก็สามารถเอาไปขายกันได้ แล้วก็ยังมี drop ธาตุลมมาให้ด้วย เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะเอาธาตุลมไปขายได้ต่อ อ่ะ เราก็ไปดูกันดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะ ทุกอย่างผมก็ ขออภัยนะครับ ผมกด แต้มสิทธิ์ก่อน แล้วก็ตัวอาวุธนะครับ ผมใส่เป็น หมาน้ำตาล 2 ใบเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราใช้ธาตุดินในการยิงนะครับ เดี๋ยวผมกดไว้ ผมมีลืมอะไรอีกไหมนะอ๋อ นี่ 240 นะครับ กินอาหารนี่เอง ไปผมก็จะกินแบบวิ่งเร็วเหมือนทุกครั้งเลยนะครับ ทำให้การยิงของเราไวขึ้น แล้วเราก็จะเปลี่ยนของสัก 2 ชิ้น เป็นหลังลูกตาแล้วก็ ปากนะครับ ที่เราสามารถวิ่งเร็วขึ้น เราไปที่แมปกันดีกว่านะครับ ก็คือแมป Time Graden วาร์ปไปได้เลย ตัว Doll Demon เนี่ยก็มันจะอยู่ตรงช่วงนี้เลยนี่ ช่วงแค่นี้นะครับมันเลยไม่ต้องโค้งซ้ายโค้งขวาเข้ากิ่งนู้นกิ่งนี้มันเลยง่ายนะครับเห็นไหมเราพาไปดูตัว monster ของ Doll Demon กันดีกว่านี่คือมันอยู่ เพียบนะครับแต่ที่สำคัญใน map นี้เราต้องระวังอะไรก็คือระวัง mini boss ให้ดีเลยนะครับฟาร์มแบบนี้เนี่ย mini boss สำคัญที่สุด คือเราจะตายด้วย mini boss เนี่ยง่ายมากนะครับก็อาจจะต้องลากไปไกลๆนิดนึงนะสำหรับใครที่จะมาฟาร์มนะครับก็นี่เลยเห็นไหมเพียบ เนี่ยมันไม่ต้องเข้ากิ่งกันเยอะนะครับตรงนี้ก็จะมีนิดหน่อยใช่ไหมเสร็จแล้วถัดไปนะครับ เนี่ย ทั้งอันเนี่ยคือ monster เยอะมากเห็นไหมพอบนสะพานก็ยังมีอีก 4-5 ตัวให้เรายิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเดินยิงไวเท่าไหร่ได้เนี่ยโอ้โหสบายเลยทีนี้ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันดูเรามาดูเงินกันก่อนตอนนี้อยู่ที่ 1,860,000 เดี๋ยวพอ240 stamina เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเข้าไปด้วย นะครับผมลืมอะไรอีกไหมโซ่เดี๋ยวนี้ง่ายแล้วเนอะเราก็เปิดปิดได้นะครับผมก็กดไป24ชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่21ชั่วโมงกันแล้ว ก็ใช้ได้ยาวๆนะครับอันนี้ก็สามารถเปิดปิดได้สำหรับใครไปล่าบอสล่า mini boss นะครับ เนี่ยอันเนี้ยโอ้โห น่าหวาดเสียวมากเลย เผลอๆเดี๋ยวต้องเอาออกก่อนนะดอกกระจายเรานี่จะกระจายใส่หน้ามินิด้วย skill นะครับก็เช่นเคยมาดู skill กันก่อนนะครับก็ของผมใช้เป็น Two Side Wind Walk Exit Break ยิงดาวกระจายแล้วก็ ใส่ตัวเพนเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม damage ได้นะสำหรับใครที่ damage ยังไม่ถึงนะครับตัวเพนตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยพร้อมทั้งขี่ หมาในคลาส4ไปเดี๋ยวเราจะลุยกันแล้วนะครับอย่าลืมกดธาตุดินในการยิง ดูว่าผมจะยิงเท่าไหร่นะครับในวันนี้ โอ้โหกลัวมากเลย ก็ M2M อยู่นะครับตัวนี้ขึ้นไป 3M ก็มีนะ เนี่ยเราก็จะไล่ยิงไปเรื่อยๆ ตัวหินดาวราตรีตัวนี้ก็เป็นสีฟ้าเอ้ยสีขาวด้วยนะครับ เนี่ยก็ drop โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ3ตัว drop 2ตัว3ตัว drop ตัวนึงอันนี้ drop รัวๆเลย 4-5 ครั้งติด ผมว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถลุ้นเงินได้ในวันนี้อาจจะเกิน 3M นะ ก็ต้องมาลุ้นๆกันนะครับ มินิเดินไปหรือยัง <laughs> เราต้องให้มินิเดินไปไกลๆนะ ยังไงก็ลากไปก่อนได้นะครับอีกทั้งเนี่ยเราทำ damage ได้ง่ายมากเห็นไหมของผมประมาณ 4M ก็มีนะครับตัวนี้ เราก็ไปโดนสิงโตด้วย ก็ได้อยู่เหมือนกันนะก็พอจะยิงตายอยู่นะครับ ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะในวันนี้ผมว่าก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่น่าจะได้เยอะอ่ะ ตอนนี้ก็ธาตุลมนะครับมา 8 อันแล้วในส่วนของตัวหินดาวราตรีไปเกือบ 200 อันแล้วนะครับตอนนี้อันละ 202 เซนนีเดี๋ยวเราได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอน 240 Stamina นะก็เดี๋ยวผมจะปล่อยฟาร์มยาวๆแบบนี้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อฟาร์มเสร็จแล้ว มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่ 240 Stamina เงินสดเนี่ยตกประมาณสัก 2,550,000 โดยประมาณนะครับแล้วก็เราได้ตัวหินดาวราตรีมา 4,941 ชิ้น ชิ้นละ 202 แล้วก็มีตัวธาตุลมนะครับก็ได้มาทั้งหมด 360 ชิ้นเลยก็ตกชิ้นละประมาณ 3,000 หรือว่าเราสามารถเอาไปขายร้านก็จะได้สัก 500,000 นะครับก็เอาไปย่อยเป็นลูกธนูแล้วเอาไปขายร้านได้เลยก็จะได้เป็นเงินสดมานะครับ และเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งดีกว่าในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าแมปนี้ เหมือนเดิมเราต้องระวังทั้งบอสทั้งมินิบอสนะครับทุกอย่างเลยในการจะฟาร์มแบบนี้เงินสดก็ประมาณสัก 2,550,000 นะครับจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะได้สัก 3 ล้านต้นๆด้วยนะครับเพราะ monster ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าพอไปฟาร์มแล้วก็ไม่ได้นะเงินสดอาจจะ drop ยากนิดนึงนะครับก็ได้แค่2 ล้าน 5เท่านั้นหินดาวราตรีนะครับอยู่ตกประมาณสัก เกือบเกือบ1ล้านเลยนะครับก็ตีเป็น1ล้านละกันนะแล้วก็ตัวธาตุลมนะครับ360 ชิ้นเนี่ยก็ถ้าเกิดเราขายร้านเป็นเงินสดก็ได้สัก 500,000 นะครับถ้าเกิดเราเอาไปขาย Exchange ก็ได้จะได้ถึง1ล้านเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟาร์ม 240 Stamina ในวันนี้ก็จะได้ที่4 ล้าน 5นะครับไม่รวมการ์ดก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่สูงมากนักนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันอีก2ตัวใน map ใหม่กันยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LuckyM ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามรับชมกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ